ทริปแรกของคิดไปไกลtravel ปี สองพันยี่สิบสาม นนท์กับพี่คิวจะพาไปตะลุยแดนอาทิตย์อุทัยที่เมืองญี่ปุ่นกันค่ะ flight บินของนนท์จะเป็นรอบตีสองสี่สิบที่สนามบินคึกคักกันมาก ต่อคิวกันยาวเหยียดเลย อัดอั้นกันมาหลายปีแล้ว ปีนี้ยังไงก็ต้องไปให้ได้ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงคิวนนท์กับพี่คิวกันแล้วค่ะ เดี๋ยวนนท์ไปเตรียมตัวเช็คอินโหลดกระเป๋ากันก่อนนะคะ หลังจากที่เข้ามาสนามบินกันแล้ว ก็ต้องมาหาน้ำกินกันก่อนค่ะ รอคิวนานคอแห้งหมดแล้ว หลังจากที่เราขึ้นเครื่องบินมาประมาณ หก ชั่วโมงกันแล้ว ก็ถึงเวลาของเรากันแล้วค่ะ Welcome to Japan รอบนี้นนท์ก็มาลงที่สนามบินนาริตะกันนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นเคย ขับรถกันเหมือนเดิม ขับกันไปยาวๆเลยค่ะ ทั้งหมด เจ็ด คืน แปด วัน นนท์กับพี่คิวจะพาไปที่ไหนกันบ้างติดตามกันได้ที่คิดไปไกลtravel กันนะคะ